ไปดูกันที่วันดีๆกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับวันคล้ายวันเกิดของพี่เปิ้ลนาครเออปกติเนี่ยจะเจอแกอยู่ตามบึง
จ้า
<laughs> ดิฉันเจอบ่อยมากอยู่ตามบึงเจ็ตสกีด้วยความว่าเออก็รู้จักกันประมาณนึงแล้วก็วันคล้ายวันเกิดเขาพี่เปิ้ลด้วยความว่าเป็นคนใจดีใช่ไหมคะครับคราวนี้วันเกิดทั้งทีก็เลยขอทำอะไรดีๆกันหน่อยบริจาคอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับพี่เปิ้ลนาครค่ะมาคราวนี้ยกกันเป็นแบบแพ็คครอบครัวเลยนะคะนำแอลกอฮอล์
เจอบ่อย อา ค่ะ
สองพัน ลิตรนะพลอยไปมอบให้กับสถาบันบำราศนราดูรเอาไว้ใช้สำหรับในทางการแพทย์นี่แหละเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคภายในห้องทำงานห้องผู้ป่วยแล้วก็พื้นที่ด้านนอกห้องด้วยรวมไปถึงใช้ฉีดพ่นทางเดินเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นั่นเองจ้า
ก็จะเป็นอุปกรณ์
สามารถใช้ในโรงพยาบาลได้เลย เช็ดอุปกรณ์ทางการแพทย์
ฮะ
เช็ดทุกอย่างพื้นทุกอย่างของหมอของพยาบาลได้หมดค่ะ
ถือโอกาสมามอบให้กับแพทย์พยาบาลแล้วบุคลากรนะฮะที่ทำงานกันหนักมากนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะค่อยๆทยอยไปกับโรงพยาบาลอื่นๆด้วยนะครับก็อยากจะให้แพทย์และพยาบาลทุกคนนะฮะ
สู้ๆหยุดเชื้อ
ปลอดภัยสู้ๆนะฮะ
หยุดอยู่บ้าน
หยุดอยู่บ้านนะฮะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะฮะและเพื่อตัวเองเพื่อคนที่คุณรักด้วยเพื่อประเทศไทยครับสู้ๆครับ
อุ้ยใจดีจังเลยค่ะคุณพ่อ very good ค่ะ
ใช่แล้วนะ ก็ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนในวงการบันเทิงในช่วงนี้กันเยอะนะคะ
ค่ะ